สวัสดีครับอ๋อผมป๊อปเสียบครับวันนี้ผ้ามา หรือเทน่าเสียบไปควนครับผมนี่ซ่อมเครื่องมันหลวมมันสตาร์ทรถติดมันสตาร์ท ยันแป๊ดตาย มีค่าบูแล้วก็แล้ว บ่ทีครับเครื่องรวมเครื่องรวมนี่ มาดีเลย หรือประกอบจบในคลิปเดียวครับ ควรเฉยๆครับ ขอเบี้ยงกับว่าดีแหละครับแต่เพิ่นมีงบประมาณแค่นี้แค่ควรชี้ไปก่อน ซาเล้งครับแต่ว่าต่อที่หน้ามาต่อ ซาเล้งมาที่หน้าต่อผิด นี่มาออกมาออก ถอดออก ขันจาบครับ เหลือเห็นอยู่บ่ แฟนๆในกำบอก มาทางผีออกมาพี่เช่ ไม่กล่องออกมาอยู่พี่ บ่เอาหน้านางบ่ มานี่ได้เห็นไหมจ๊ะ เสียเวลาครับไป 2-3 นาทีแล้วท่านเห็นอย่างอยู่มาถอดมาเที่ยงครับ เอาทอครับ ทอกับเบอร์12ครับผม ท่อเบอร์12นะครับ การข้อทอเบอร์12ครับ2โต เรียบร้อย อันฟ้าสูบกับเบอร์12ครับ4โต1 2 3 4นี่ครับน็อตมันจะเป็นน็อตหัวหมวก นี่ครับ ฝาออกมาแล้วครับผม นี่ครับถอดฝาออกมาแล้วโอ้มาเมืองดิวร้อยครับนี่ ความไร่เห็นบ่ นี่ นะครับ เสือไล่มาเหรอ วงแหวน นี่ครับผม นะแล้วถอดเสื้อครับที่นี่ ถอดท่อก่อน เสือไล่เลยสูบไล่เลย เรียบร้อยครับนี่ถอดท่อ ถอดเสื้อก็ มีสี่ตัวครับนี่ ดิน เบอร์12ครับ4ตัว นี่อยู่นี่ กับอยู่ข้างนี่ เบอร์12นี่ เป็นน็อต ขัน นี่ลูกสูบ มึงครับนี่แหละอาการรวมของ นี่โจกมึงนี่ คือหลวม ครับเขาเป็นรวม เห็นบ่มีสี่ตัว ยังมาดู นี่ครับสี่ตัวข้างพุ่นกับอยู่หม่องเดียวกัน ใช้เวลามั่งบ่โดนครับ อิหยังวะดิน มันความสกปรก ครับโอ้ ออกมาเลยนี่น็อต นี่ครับอีกตัวนึง ตอบก่อน มาครับว่าหันสายเข่าครับโทรศัพท์เขานี่ครับขันออกเรียบร้อยแล้วหลังจากว่าหันเข้าขัน สี่ตัวแล้วครับนี่น็อต นี่สี่ตัวนะครับขันออกเรียบร้อยมายกเสือกันเลยครับ ยกง่ายๆ นี่ ดูกันชัดๆดูถอยไปอีกครับถอยขึ้นมาอีกนี่ถอดออกให้ดูนี่ มีริ้วรอยของเสือลายเห็นบ่ นี่ครับเสือต่อมานี่ลูกสูบ ครับเขาถอดเสือออกแล้วนี่เรียบร้อยไหมเข้ากับนี่ ถอดนี่ กิบสลัก ลูกสูบนี่ออกมาแล้ว นี่นะครับเป็นอย่างนี้ นี่เขาก็ใส่ไขควง กิม ติดบ่เนาะ ทำไมออกยาก ลูกปืน ปลายก้านแตกแล้ววะ อันนี้มีงบประมาณแค่ควรลูกไม้ครับ นี่ ลูกไล่นิดหน่อยน้อยลูกเบรกนิดนึง สมัยครับ นี่ครับ อาการหนักแล้วครับ ข้อเหวี่ยง เฮ็ดไปก็ขี่บ่ได้โดนครับ เพราะว่านี่ฟังเสียง นี่ครับ มันดิ้น แต่ว่าลูกค้าเพิ่นสั่งแต่ว่าควนครับผม มาครับ เรียบร้อยสำหรับการรื้อ เดี๋ยวสิตัดไปตอนประกอบเลยครับผม โอเคครับ